เอาไม่ไปนอนกับแม่เอ๊ะเหรอ
หาดน้ำใส
ไปเล่นได้ไหมเนี่ยทะเลเนี่ย พอดี เพิ่มตรงเนี้ย ถ่ายรูปพ่อได้ถ่ายรูปพ่อถ่ายรูปพ่อหน่อย
โอ้คนเยอะจริงๆเลย เยอะมากมาก คนเยอะมากเลย นี่ก็ประมาณสี่โมงเย็นเนาะ หาดน้ำใส
เสือสามสิบลูกเสือสามสิบ
คนเยอะจริงๆ
นักท่องเที่ยวท่านใดที่เก็บโทรศัพท์มือถือได้นะครับ
ครับครับ นะ พ่อมาแล้ว แม่มาแล้วเอาเสียงแล้ว